ทายรถยูทูบเบอร์คนดังใครทายผิดโดนตีหัว เริ่ม โอ้โห
ง่าย
Lamborghini ของ SPD No หนึ่ง เย้
อ๋อ ของเบสคำสิงไหมเนี่ย
เอ้ย
โอ้ย คันนี้แมคลาเรนแต่มันสีส้มที่ประโยค
เย้ อ่ะ
ยาก
โอ้โห
ง่ายเลย
โอ้โหรองเท้าแตะอย่างนี้มองไม่ต้องดูรถมัดแตงของแจ็คแป๊บโฮ
โอ้ย Lamborghini Gallardo ของพี่บี้เดอะสกาครับ
โอ
เย้
้
มันจะไปยากอะไรวะ
เอาแล้วเตรียมหัวแล้วรู้เว้ย
อ๋อ แม็กลาเรนของโอปานาชิ
โอ้ยอดตีเลยโอ้โห Lamborghini Huracan ของแพทริก the one you know
โห คันนี้ซูป้าของคิวเทโอป้า
อย่าบอกนะ คันนี้ก็คือ Mercedes-Benz ของ Motoplaza
โอ้ผิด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 